ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณฟ้ากัสซัน พรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารระดับสูง ให้การต้อนรับ คุณสันติธร และคุณดวงกมลยิ้มละไม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน และนายกเหล่ากาชาดลำพูน ที่ให้เกียรติแวะตรวจเยี่ยมชมกิจการและความสวยงาม ของสนามกัสซันขุนตานแอนด์รีสอร์ท ซึ่งดูแลชุมชนชาวบ้านทาปลาดุก ทั้งหมู่บ้านมากกว่า สองร้อย คน มากกว่า ยี่สิบ ปี และก้าวพ้นผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ต่างประเทศไม่เข้ามากว่า สาม ปี โดยเลี้ยงดูพนักงานแบบเงินเดือนเต็ม และอยู่ครบทุกคนทั้งสามสนามในเครือกัสซัน พนักงานกัสซันและแคดดี้ รวมๆกว่า หนึ่งพัน ชีวิต เป็นชาวลำพูน ล้วนยังอยู่ครบเงินเดือนเต็ม วันนี้ปีนี้ทัวร์ต่างประเทศเข้าล้นเต็ม และคนไทยก็ยังคงมีพื้นที่และโปรโมชั่น ราคาพิเศษถูกสุดๆ ได้เข้ามาตีกอล์ฟและใช้บริการยินดีต้อนรับ และภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับสังคมและประเทศชาติค่ะ ขอบคุณท่านผู้ว่าลำพูนและภรรยาที่แวะมาเยี่ยม และให้กำลังใจพวกเราชาวกัสซัน ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ เพิ่มพลังและกำลังใจให้ผู้ประกอบการรายใหญ่ แบบพวกเราได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับจังหวัดลำพูนต่อไป ขอบคุณจากใจฟ้ากัสซันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สบายสบายสไตล์ฟ้ากระสันนะคะ เช้าวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกห้า ตอนนี้ก็ประมาณสักเก้าโมงครึ่งจะสิบโมงละ วันนี้ทางกัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทโชคดีค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เออ มีมีอะไรอะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะคะท่านสันติธรยิ้มละไมนะคะกับท่านเอ่อดวงกมลยิ้มละไมนะคะ
อ๋อ
พร้อมลูกนะคะ
อืม
กลับมาที่ที่ก่อนที่ท่านผู้ว่าพูดก็ได้แวะมาเยี่ยมทางกัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนะคะหลังจากที่ท่านผู้ว่านี่
<chuckles> สวัสดีครับ
นะคะท่านผู้ว่าสันติธรนะคะอันนี้คุณนายดวงกมลนะคะนะคะทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่ท่านมาเป็นจากที่ท่านมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนก็สองเดือนแล้วใช่ไหมคะนะคะ
สามแล้วฮะ
สามแล้วนะคะ คุณฟ้าก็ได้เห็นกิจกรรมของท่านเยอะมากเช้ายันดึกค่ะนะคะ แวะ เยี่ยมลำพูนทุกหน่วยงานทุกธุรกิจนะคะจนกระทั่งเนี่ยวันนี้ดีใจมากที่ท่านได้แวะมาเยี่ยมกัซซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนะคะซึ่งเรามีทั้งหมดสามสนามค่ะท่านอันนี้กัซซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทยี่สิบเจ็ดหลุมนะคะประมาณพันไร่แล้วก็มีกัซซันเลกาซี่อีกพันไร่อันนี้ก็สิบแปดหลุมแล้วก็มีกัซซันพานามาเดี๋ยวก็จะขออนุญาตให้ท่านไปเยี่ยมอยู่ทั้งสามที่นะคะก็ปีนี้เรารอดแล้วค่ะท่านนะคะจากที่เราลำบากช่วงโควิดมาสามปีนะคะก็ต่างประเทศไม่เข้าเราแต่การตลาดเราไปทั่วโลกค่ะแต่ปีนี้ทัวร์เราล้นเลยค่ะท่านนะคะก็เอ่อทั้งสนามเนี่ยเราเลี้ยงคนแม่ทาทั้งทั้งอำเภอแถวนี้เลยเพราะมันห่างไกลจากชุมชนก็ทำมาหากินอยู่ที่เรานะคะก็ยังไงก็ฝากกัซซันขุนตาลไว้ในหัวใจท่านด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับยินดีฮะ
ก็ขออนุญาตให้ท่านได้กล่าวนิดหน่อยค่ะค่ะ
ก็จังหวัดลำพูนต้องขอบคุณ นะคุณฟ้าแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับที่ที่มาทำธุรกิจนะในเขตจังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็เป็นการ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นส่วนของส่งเสริมการท่องเที่ยวนะ
ค่ะค่ะ
นะซึ่งก็ตรงกับวิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดอยู่แล้วนะครับรวมทั้งไปการส่งเสริมด้านประกอบอาชีพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของพี่น้องชาวแม่ทาได้มีงานทำนะในสนามกอล์ฟในรีสอร์ทมีอะไรต่างๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะก็ต้องขอบคุณนะครับว่าหวังว่าปีใหม่นี้ก็จะนะมีลูกค้า
ค่ะ
นะครับเข้ามาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะ
ค่ะ
กิจการรุ่งเรืองร่ำรวยนะรวยรวยเฮงเฮงเซงลี่ฮอตลอดไปครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ว่าค่ะอะไรที่ท่านผู้ว่าและครอบครัวอวยพรให้จากโครงการหนูหนูกัซซันขุนตาลในนามของกรรมการผู้จัดการนะคะก็ขออาราธนาทุกบุญทุกทานเพราะหนูทำบุญทุกวันเลยค่ะทุกบุญทุกทานนะคะให้แด่ท่านนะคะและครอบครัวแล้วก็
ครับ
ทุกๆคนที่ท่านดูแลอยู่นะคะให้อันที่หนึ่งสุขภาพแข็งแรงอันที่สองเอ่อที่สิ่งใดสมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆปังๆปีใหม่นี้นะคะขอบคุณที่แวะมาเยือนแล้วต้องกลับอีกนะคะสวัสดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอ้สาธุครับสาธุครับสาธุครับยินดีครับสวยงามนะครับมาเยี่ยมกันนะครับมาเที่ยวกันครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณ